สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไฟโซล่าเซลล์รุ่นใหม่แบรนด์คนไทยครับ นี่ยี่ห้อ เอ็ม เอฟ Solar Cell รุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือเนี่ยได้แผงใหญ่โคมก็ใหญ่มาก ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟังไม่ผิดครับ นี่รุ่นนี้เป็นแบรนด์คนไทยมีพรีเซนเตอร์เป็นคุณน้ำและพีพัฒน์อ่าไฟโซล่าเซลล์อ่ะเวลาซื้ออ่ะซื้อของไทยดีเพราะว่าเงินสนับสนุนคนไทยด้วยกันเนี่ยแบรนด์ เอ็ม เอฟ Solar Cell แบรนด์น้องใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าเป็นได้อะไรบ้างเนี่ยครับในกล่องนะครับก็จะได้ชุดติดตั้งเหมือนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีชุดติดตั้งมีน็อตมีพุแล้วก็มีรีโมทให้อ่ารีโมทรีโมทเปิดปิดอ่าแล้วก็มาดูโคมโคมข้างในมันเป็นยังไงเนี่ยครับอันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์ครับนี่แผงโซล่าเซลล์เนี่ยโอ้โหใหญ่มากผมว่าตัวผมใหญ่แล้วนะแต่ดูแผงโซล่าเซลล์ห้าสิบสามคูณสามสิบห้าเซนครับโหรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบแผงใหญ่แล้วก็โคมครับเนี่ย โคมยี่ห้อนี้ครับเป็นยี่ห้อ เอ็ม เอฟ Solar Cell รุ่น TITANIUM มารุ่นนี้เป็นรุ่น TITANIUM สามพัน วัตต์มีไฟสถานะบอกแหมไฟสถานะวิ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยคือมันชาร์จอยู่กลางคืนเนี่ยรีโมทใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่ากลางคืนเนี่ยสมมติแผงไม่ได้รับแสงไฟติดเองอ่าแผงได้รับแสงไฟดับเองแล้วมันก็จะวิ่งรุ่นนี้ไฟสถานะค่อนข้างแม่นอ่าแบตใกล้หมดมันก็จะเหลือสองขีดสามขีดอะไรอย่างเงี้ยอ่าลอง test ดูแล้วรุ่นนี้ติดตลอดคืนใครสนใจครับแบรนด์โซล่าเซลล์เนี่ยไฟโซล่าเซลล์แบรนด์คนไทยคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยได้สเปคใหญ่ๆมากเลยผมนึกว่าพันกว่าบาทเออนึกว่าพันกว่าบาท เนี่ยแผงขนาดห้าสิบสามคูณสามสิบห้าในแผงใหญ่ๆกันเลยเนี่ยเนี่ยโคมก็ได้โคมใหญ่ปกติอะที่ผมเคยขายนะครับโคมขนาดเนี้ยมันจะราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่แผงอะมันจะไม่ได้ขนาดนี้แผงมันจะได้ประมาณสามสิบห้าคูณสามสิบห้าเออแต่อันเนี้ยได้แผงห้าสิบสามคูณสามสิบห้าแล้วเม็ดไฟครับเม็ดไฟรุ่นนี้ก็เป็นเม็ดไฟชนิดพิเศษอ่าเป็นเม็ดไฟเกรดเดียวกับยี่ห้อดังๆ เจ ดี เป็นชนิดห้าเจ็ดสามศูนย์ปกติไอ้ตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะมันจะเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ชนิด แอล อี ดี เป็นห้าเจ็ดสามศูนย์ความสว่างมันจะดีกว่าไอ้เม็ดเล็กๆอ่าอันนี้เท่าที่เคยขายมานะไอ้เม็ดใหญ่ๆมันจะดีกว่าแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ามันแพงเออในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เม็ดห้าเจ็ดสามศูนย์เนี่ยหลอดไฟเดี๋ยวมันจะเม็ดเม็ดใหญ่มันดีมากอ่าบางคนแบบไปสนใจจำนวนเม็ดไฟเม็ดเล็กแต่เยอะมันก็ไม่สว่างเท่าเม็ดใหญ่เออเพราะว่าพื้นที่มันเท่ากัน เม็ดไฟเหรอไม่ได้นับ <laughs> มีเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนกล่องมันเขียนได้ป่ะเออ กล่องไม่ได้เขียนไว้อ่าแต่เม็ดไฟนะผมบอกให้ถ้าเกิดเม็ดเล็กอะมันจะเป็นจะเป็นสองเท่าของเม็ดใหญ่สมมติไอ้ตัวนี้มันสองร้อยเม็ดถ้าเม็ดเล็กมันก็จะเป็นสี่ร้อยหลายคนน่ะติดใจแค่จำนวนเม็ดไฟ มี สี่ร้อย แต่มันเม็ดเล็กไง เม็ดใหญ่ สองร้อย สว่างกว่าเม็ดเล็ก สี่ร้อย เท่าที่เคยขายมานะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่าคุ้มมากสุดที่เคยขายมาแล้วเป็นรุ่นใหม่ อ่า เอ็ม เอฟ Solar Cell เนี่ยสินค้าเนี่ยมียี่ห้อ ยี่ห้อใหม่ เอ็ม เอฟ Solar Cell ไม่ได้แบบเป็น no name no brand แหมสินค้าแบรนด์คนไทยด้วย อ่า เพราะว่าในเฟซน่ะส่วนมากมันจะเป็นแบบแบรนด์จีน แบรนด์จีนเอามาผลิตเนี่ย เนี่ยอันนี้สินค้าแบรนด์คนไทยกล่องเนี่ย กล่องที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย มีดาราเป็นพรีเซนเตอร์นะสุดยอด เอ็ม เอฟ Solar Cell เนี่ยยี่ห้อเนี้ยอีกหน่อยนะ จะเต็มเฟซไป เพราะว่าเป็นยี่ห้อที่แบบของดีลูกค้าสั่งแล้วสั่งอีกเนี่ยแผงเนี่ยกล่องแผงกล่องโคม ท่านใดสนใจครับก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยสำหรับไฟโซล่าเซลล์ เอ็ม เอฟ Solar Cell ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ